นี่คือแผนที่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ของสิงคโปร์ในแต่ละเส้นทาง ผมโชว์ให้ทุกท่านได้เห็นเพื่อพาท่านผู้ชมนั่ง เอ็ม อาร์ ที Thomson East Coast Line มาลงที่ ที อี สิบแปด สถานีแม็กเวล แล้วเรามาเดินเล่นเที่ยวชมกันที่วัดเขี้ยวแก้ว หรือ Buddha Tooth Relic Temple บริเวณวัดจะติดกับไชน่าทาวน์ถือเป็นสองเด้งที่ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็จะมาแวะซื้อของฝากกันได้เลยสถาปัตยกรรมด้านนอกจะออกแนวจีนๆ โดดเด่นมากในย่านนี้ ชมด้านนอกตอนเที่ยงๆแบบนี้ เราอย่าอยู่นานกันเลยครับ เข้ามาดูด้านในกันดีกว่า วัดเขี้ยวแก้วจริงๆเป็นทั้งวัดแล้วก็มิวเซียม เป็นสถานที่ที่ผู้ชมมักจะมาเยี่ยมชมทั้งเพื่อสักการะ แล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา ตัววัดจะมีความสำคัญเนื่องจากเป็นที่ประดิษฐานของพระเขี้ยวแก้ว หรือพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้านั่นเองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธเคารพบูชามาก วัดนี้ประกอบไปด้วย ห้า ชั้น และชั้นใต้ดินอีกหนึ่งชั้น มีความหมายและใช้พื้นที่ที่แตกต่างกันไป แล้วที่ที่ทุกท่านชื่นชมอยู่ในตอนนี้ก็คือ ชั้นที่หนึ่ง เมนฮอลล์ เป็นดังห้องโถงอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับทำพิธีทางศาสนา ภายในห้องนี้จะเห็นศิลปกรรมที่วิจิตรงดงามและเต็มไปด้วยรายละเอียด ผู้มาสักการะสามารถจุดธูปและถวายดอกไม้ได้ที่นี่มีบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะแก่การนั่งสมาธิและทำบุญด้วย ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า ทุกกำแพงวัดมีจิตรกรรมที่สวยงามจนแทบจะละสายตาไปไหนไม่ได้ และตรงนี้คือส่วนด้านหลังของวัด มีความสวยงามมากมายเลยทีเดียว และที่ตรงกลางก็มีพระประธานที่ออกแบบเป็นสไตล์จีนด้วยเช่นกันเมื่อเราสวดมนต์นั่งสมาธิกันเสร็จแล้ว เราขึ้นลิฟต์ไปดูชั้นอื่นๆกันเถอะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาที่ชั้นบนสุดก่อน แล้วเราค่อยๆเดินลงไปกันนะฮะ ชั้นที่ห้า Roof Garden ชั้นดาดฟ้าของวัดนั่นเอง มีความเป็นสวนลอยฟ้าที่เรียบง่ายและสงบ ซึ่งผู้คนสามารถมาเดินเล่นแล้วก็พักผ่อน ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่เงียบสงบ และมีพระพุทธรูปที่เป็น mass product ประดับอยู่รอบกำแพง ถือเป็นการผ่อนคลายหลังจากเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆมามากมายแล้ว ที่ตรงกลางมีเสาหมุนด้วย หรือจะเรียกว่ากงล้อสวดมนต์ ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมชม สามารถหมุนกงล้อไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ซึ่งถือเป็นการทำบุญและสวดมนต์ไปพร้อมกัน กงล้อสวดมนต์บรรจุบทสวดมนต์หรือคำภาวนาด้วย เมื่อหมุนกงล้อก็ถือว่าได้สวดมนต์ไปด้วย เป็นการสวดมนต์แบบทางอ้อมที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมมีสมาธิและได้รับพร โดยไม่ต้องพูดบทสวดมนต์ด้วยตัวเอง เยี่ยมไปเลยเนอะ และหลังจากผมสวดมนต์ทิพย์ไปแล้วห้ารอบ ลงไปชั้นต่อไปกันดีกว่าฮะ น่าเสียดายที่ชั้นสี่เป็นห้องเก็บพระบรมสารีริกธาตุเขาไม่ให้บันทึกภาพนะครับ เราก็นักท่องเที่ยวที่ดีทำตามกฎซะด้วย พระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วสวยมากๆครับ งั้นท่านผู้ชมควรจะมาเห็นด้วยตาตัวเองเลยจะดีกว่าเนอะ ชั้นที่สาม Buddhist Culture Museum หรือพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมพระพุทธศาสนา เป็นสถานที่ที่จัดแสดงของโบราณวัตถุและสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ตั้งแต่รูปปั้น เทวรูป เครื่องบูชา และผลงานศิลปะต่างๆ จากหลายประเทศใน asia มีพระพุทธรูปแบบไทยด้วยนะครับ ชมด้านในนี้ดูสงบแล้วก็เคร่งขรึมมากเลย ผู้เยี่ยมชมจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความเชื่อในศาสนาพุทธเป็นอย่างดียิ่ง ในส่วนของพระประธานนั้น บนชั้นนี้ยังคงเป็นสไตล์จีนที่แมทกับตัววัดเป็นอย่างดีเช่นเคย มาสิงคโปร์เจอพระพุทธรูปแบบไทยๆ ก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับ เหมือนไม่ได้ไปเที่ยวเลยแฮะ และเรามาที่ชั้นที่สอง เราคงอยู่ในพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมพุทธศาสนา แต่สถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ของชั้นนี้จะเป็นแนวจีน เพราะว่าเราจะเห็นว่ามีรูปปั้นองค์เทพของจีนเรียงอยู่เต็มห้องนี้ไปหมด และในส่วนของโถงชั้นนี้จะไม่ใหญ่มากครับ เป็นทางเดินแคบๆซะมากกว่า เรามาดูประติมากรรมสไตล์จีนกันฮะ เทพแต่ละองค์ที่ถูกออกแบบมาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงบอสในเกม Black Myth Wukong เลยฮะ ถ้าออกมาเคลื่อนไหวได้ ทางนี้ก็พร้อมจะจำ moveset เก็บเวลกันได้เลยนะฮะ ตรงมุมนี้ก็เป็นส่วนของถ้วยรางวัลมากมาย รางวัลอะไรกันบ้างนะ และนี่ก็คือพระประธานชั้นนี้นี่เอง ตู้นี้เป็นวัตถุมงคลของชาวพุทธประจำชาติต่างๆ ท้ายสุดของห้องโถงชั้นนี้เป็นรูปปั้นพระพุทธเจ้าที่สวดทรงองค์เอวดูสวยงามมากๆครับ ลงมาใกล้ถึงชั้นที่หนึ่งแล้ว เรามาเดินผ่านชั้นระเบียงก่อนครับ ซึ่งจะมองเห็นเมนฮอลล์ได้จากมุมนี้ด้วย อีกด้านของฝาผนังก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของพระในศาสนาพุทธรูปต่างๆ เป็นทางเดินที่ดูมีมนต์ขลังเอามากๆเลยนะครับ เปิดมุมมองมองลงมายังพระประธานองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ที่ชั้นล่าง เห็นภาพรวมของพื้นที่ที่ทำพิธีได้อย่างเต็มตา ดูเพลินไปอีกแบบนะครับ ที่ท้ายของชั้นนี้ก็เป็นองค์พระโพธิสัตว์ในปางต่างๆครับ มีหลายรูปแบบ แต่ละรูปแบบมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยทีเดียว ทุกท่านชอบปางไหนกันบ้างครับ และทางออกของชั้นนี้ที่เราจะเดินผ่านกันก็จะผ่านห้องโถงแห่งความสงบสุขด้วย ห้องนี้มีลักษณะเป็นสีทองอร่าม สวยงามมากๆ และพระพุทธรูปใจกลางห้องก็มีสีทองด้วยเช่นกัน ในที่สุดเราก็เดินลงบันไดมาจนถึงด้านล่างสุดออกมาทางด้านนอกของตัววัดเขี้ยวแก้วแล้ว เมื่อปิดประตูเราก็ไม่สามารถเดินกลับขึ้นบันไดได้แล้วนะครับ แต่ยังสามารถเข้าชมใหม่ทางด้านหน้าวัดหรือหลังวัดก็ได้ และตอนนี้มาชมด้านหลังของบริเวณวัดเขี้ยวแก้วครับ เออ ตอนนี้เขามีโชว์เชิดสิงโตกันพอดี ทุกท่านครับ เรามาชมการเชิดสิงโตของประเทศสิงคโปร์กันดีกว่าฮะ ชอบวัดเขี้ยวแก้วกันไหมครับทุกคน ใครที่ชอบท่องเที่ยวชมแนวแสวงบุญหรือชื่นชอบศาสนา เวลามาสิงคโปร์ก็แวะมาท่องเที่ยวกันที่นี่ได้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง แถมเข้าฟรีอีกต่างหาก ใกล้ไชน่าทาวน์ด้วย ซื้อของฝากกันได้ตามอัธยาศัย เดินทางสะดวก ด้านในมีแอร์ติดทุกชั้น ยกเว้นชั้นด่านฟ้านะฮะ เที่ยวแบบบันเทิงแล้ว มาลองเที่ยวแบบสงบจิตมีสมาธิกันบ้างและที่สำคัญสำหรับตัวผมเป็นอย่างยิ่งก็คือ กด Subscribe ให้ด้วย ที่วัดเขี้ยวแก้วแห่งนี้ คะแนนที่ผมจะให้ก็คือ แปด คะแนนครับ ถ้าทุกท่านได้ไปชมกันมาแล้ว รู้สึกอย่างไรบ้าง มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะฮะ